พามารู้จักกับสินเชื่อ All Money ที่จะให้เป็นวงเงินสำรองไว้ใช้ในยามที่ต้องการเงิน วงเงินเริ่มต้นตั้งแต่ สามพัน บาทถึง สองหมื่น บาท ใช้วงเงินได้ตลอดสัญญา เบิกถอนมาใช้ก็ง่าย ไม่มีการเช็คประวัติใดๆในการขอสินเชื่อกับที่นี่ สวัสดีครับ พบกับเราอีกแล้วนะครับกับ Offline Channel ช่องทางการขอกู้ยืมเงินกับสินเชื่อต่างๆ แล้วก็เรื่องของการเงินต่างๆนะครับ ในวันนี้นะครับจะพามารู้จักกับสินเชื่อตัวหนึ่งครับที่เขามีชื่อว่า All Money สินเชื่อตัวนี้นะครับจะช่วยส่งเสริมในเรื่องของเงินให้กับเราได้เป็นอย่างดี นอกจากจะได้รับเงินรับวงเงินที่ต้องการนะครับเขายังมีการให้เราได้ผ่อนสินค้าด้วยนะครับซึ่งหลักๆแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ซะส่วนใหญ่ ช่วยเหลือให้กับผู้ที่ประกอบการมีกิจการเป็นของตัวเองได้ หากว่าเราทำกิจการอยู่แล้วอยากจะได้วัตถุดิบดีๆสักที่หนึ่งนะครับ เพื่อนำมาประกอบการกับร้านค้าของเรา ที่นี่นั้นก็น่าจะตรงใจกับหลายๆคนอย่างแน่นอนสำหรับสินค้านะครับที่จะซื้อกันได้ผ่านสินเชื่อของ All Money ตัวนี้ ก็จะเน้นเป็นพวกวัตถุดิบในเรื่องของอาหารนะครับ อย่างเช่นผงปรุงรสเครื่องเทศต่างๆนะครับ ซอสปรุงรสต่างๆ แล้วก็รวมไปถึงวัตถุดิบสำหรับทำขนมและเบเกอรี่ ผลิตภัณฑ์อาหารแช่แข็งต่างๆแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นสินค้าในลักษณะแบบกลุ่มนี้นะครับ ที่เขานั้นจะให้วงเงินนำไปใช้จ่ายกันได้ก่อน เพื่อการลงทุนที่คล่องตัวขึ้นนะครับ กับสถานประกอบการร้านค้าต่างๆนะครับ ที่ยังขาดเงินทุนอยู่แน่นอนครับว่าสินเชื่อจาก All Money นะครับ ก็คือสินเชื่อเพื่อการประกอบการรายย่อยนะครับ หรือว่าเป็นสินเชื่อเพื่อการประกอบอาชีพนั่นเอง หรือที่รู้จักกันในนามของ หรือว่าที่เรียกกันในนามของ Nano Finance นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้เขาได้ออกแบบมาเพื่อให้ผู้ประกอบการรายย่อยโดยเฉพาะ ที่จะได้มีเงินทุนหมุนเวียนตรงนี้นะครับ เพื่อไปซื้อวัตถุดิบดีๆ หรือว่าซื้อสินค้าต่างๆ ที่จะนำมาลงทุนในร้านของตัวเองเป็นสินค้าที่ดีมีคุณภาพนำมาประกอบการนะครับ เพื่อการค้าของเรา แต่ผู้ที่สนใจนะครับสำหรับร้านค้าต่างๆที่สนใจตรงนี้นะครับ ก็จะต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ตามเงื่อนไขของเขาก่อนนะครับ ซึ่งนั่นก็คืออย่างแรกเลยครับ ก็จะเป็นเรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่เขาจะคิดอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ อันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับวงเงินของแต่ละคนด้วยนะครับ และก็รวมไปถึงระยะเวลาในการผ่อนชำระนั่นเองครับวงเงินที่จะกู้ได้นะครับ จะเริ่มกู้กับเขาได้ตั้งแต่หลักพันให้สูงสุดถึงหลักแสนกันเลยทีเดียว แต่ที่รู้ๆมานะครับ ส่วนใหญ่แล้ววงเงินก็จะอยู่ประมาณ สองหมื่น สามหมื่น เท่านี้ก็น่าจะสูงที่สุดแล้วนะครับ สำหรับพ่อค้าแม่ค้าทั่วไป ผ่อนชำระกันได้นานนะครับ ตั้งแต่ หก เดือนสูงสุด สามสิบหก เดือนครับ โดยการใช้เอกสารนะครับ ก็จะเป็นบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน หลักฐานรายได้ต่างๆนะครับ ไม่ต้องใช้ใครหรืออะไรค้ำประกันด้วยครับสำหรับสินเชื่อจาก All Money นะครับ ในวันนี้ก็อย่างที่บอกครับ ก็น่าจะเหมาะกับกลุ่มคนที่มีอาชีพนะครับ อย่างเช่นพ่อค้าแม่ค้าต่างๆ ที่ต้องการอยากจะสต็อกสินค้าคุณภาพดีไว้นะครับ เพียงแต่ว่าขาดเงินทุนในการหมุนเวียนใช้ แนะนำครับสำหรับผู้ประกอบการหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าต่างๆนะครับ อยากให้ลองมาสมัครกันดูครับกับ All Money จริงๆแล้วคนทั่วไปนะครับก็สามารถที่จะใช้สินเชื่อ All Money ตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับสำหรับคนที่ต้องการสินค้าดีๆมีคุณภาพ แต่ว่ายังขาดเงินทุนนำสินเชื่อตรงนี้ไปใช้จ่ายกันได้ก่อน แล้วผ่อนคืนเขาที่หลังก็ได้ครับ สามารถที่จะใช้บริการสินเชื่อ All Money ตัวนี้ได้เหมือนกัน ถือเป็นทางเลือกที่ดีอีกทางหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ต้องการสิ่งของวัตถุดิบต่างๆ หรือว่าสินค้าคุณภาพดีๆ ที่หลายคนต้องการนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ และมีเงินสุขภาพแข็งแรงนะครับ เงินไม่ขาดมือ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ